ครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับเนาะอยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้มีเทคนิคนะครับการ วอร์มนิ้วหรือว่าการฝึกไล่นิ้วก่อนที่เราสิฝึกทุกๆมื้อนะครับเนาะในคลิปนี้นะครับ ผู้ใดฝึกตามนะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับเนาะ <laughs> อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ การวอร์มนิ้วนะครับที่ผมใส่เป็นประจำนั่นก็คือสิดีดจากนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อย นะครับที่ดีดลงดีดขึ้น ดีดลงดีดขึ้นนะครับ ให้เราฝึกให้คล่อง แต่ว่าถ้าสิให้ดีเราควร นับจังหวะไปนำนะครับ มันสิดีมากเลย นิ้วชี้ลงจังหวะแรกเลยก็ได้ เนี่ยครับ พอได้สาย3เราก็มาสาย2นะครับ แล้วก็มาสาย1นะครับพอเริ่มคล่องในแล้วเราก็เอานิ้วก้อย ก่อนก็ได้ นะครับ ให้ฝึกไล่เบิดทุกช่องก็ได้ แต่ว่า มันสิมีข้อแม้อยู่ว่า มันสิบ่ม่วนครับนะครับ มันสิบ่ม่วน นะครับ มันเป็นเทคนิคฝึกให้นิ้วคล่องซื่อๆนะครับ มันสิบ่ม่วนปานใดนะครับ เอาลองมาเบิ่งกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ขายพิณตัวละเท่าไหร่ครับ เริ่มต้น 2,000 กว่าบาทนะครับเนาะ อาจารย์ไทย ซันนี่นะครับ 2,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ <laughs> นะครับลองเบิ่งของสิไล่แบบว่าลงมาผีนะครับเนาะ พอไล่สุดแล้วนะครับไล่กลับขึ้นไปก็ได้นะครับ นะครับแบบเนี้ยนะครับเนาะให้เขาฝึกจนกว่ามันสิคล่องนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาสามารถที่จะฝึกแบบนี้ไปเลยก็ได้ นะครับย้ำเวลาเขาว่างเขา บอกง่ายๆถ้าขี้คร้านฝึกดีดนะครับให้เขาพยายามก่อปิกเลย นะครับก่อนที่เขาสิไปขึ้นหลายขึ้นอย่างต่างๆนะครับ5นาที10นาทีก็ยังดีนะครับฝึกก่อปิก5นาทีก็ได้ นะครับฝึกแบบไล่นิ้ววงหนึ่ง อีก5นาทีก็ได้นะครับแล้วเขาจังไปฝึกลายที่เขาสิฝึกเล่น นะครับฝึกลายง่ายๆนะครับแล้วมันสิเป็นเร็วมากแล้วมันสิเฮ็ดให้เสียงพิณเจ้าของ ม่วนนะครับเสียงพิณเฮาสิม่วนนะครับเสียงพิณเฮาสิม่วนเลย แต่ว่าเฮาต้องฝึกนะครับถ้าเฮา เบิ่งพิณหรือว่าให้พิณเบิ่งเฮานะครับเฮาบ่จับขึ้นมาฝึกมันบ่เป็นหรอกครับนะครับ จั่งใดก็บ่เป็นนะครับทางเดียวที่สิเป็นไวคือฝึกทุกๆมื้อฝึกทุกๆมื้อ ว่างยามใดฝึกแฮ่งดีหลายนะครับเนาะ นะครับลายที่ผมฝึกลายแรกนะครับสิเป็นลายโปงลางตัวนะครับเนาะสิเป็น แล้วก็ลงลา นะครับ เนี่ยเราต้องพยายาม ฝึกให้ได้นะครับเนาะให้มันม่วนลายใดลายหนึ่งก่อนแล้วเราจั่งไปฝึก ลายต่อๆไปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับบ่แม่นว่าฝึกแค่ฝึกซุลายไปพร้อมกันนะครับบ่แม่น ต้องมุ่งมั่นให้ได้เทื่อละลายมันจั่งสิเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะครับเนาะ นะครับ การต่อลายนี่ก็คือกันนะครับพอเวลาเราฝึกลายต่างๆได้แล้วพอสมควรแล้ว4-5ลายนะครับเราก็ต้องลองเอามาต่อกันนะครับ อันนี้มันก็ต้องฝึกคือกันบ่แม่นว่าอยู่ดีๆดีดได้เลยบ่แม่นเด้ครับนะครับเราจะต้องฝึกคือกันนะครับฝึกคือกันฝึกต่อลายฝึกนั่งดีดให้มันคล่องพอนั่งดีดคล่องแล้วฝึกยืนดีดนะครับพอยืนดีดคล่องแล้วฝึกย่างดีดถ้าเราอยากเป็นมือพิณสายแห่นะครับทุกกระบวนการทุกกระบวนท่า มันต้องฝึกครับนะครับมันต้องฝึกถ้าเราบ่ฝึกมันจะบ่ได้นะครับบ่ได้แท้แน่นอนนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่อยากสิดีดพิณเป็นผู้ที่อยาก ย่างอ้อมบ้านนะครับยามมีการมีงานนะครับเนาะ นะครับลองเอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับเนาะ นะครับคือจังงามลงลูกน้อยให้กันก็ต้องฝึกลูกนี่สิยากที่เท่าที่เคยเล่นมา ลูกนี้ยากกว่าหมู่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่สิใช้ความเร็วในการเล่นนะครับสำเนียงมันจั่งสิออก นะครับเนี่ยลูกเนี่ยนะครับเนาะอันนี้นะครับมีสอนอยู่ในใจนะครับสอนอยู่ในช่องก็มีนะครับลูกฝึกแบบนี้แล้วก็ สอนอยู่ในกลุ่มออนไลน์ก็มีนะครับเนาะ หรือว่าคอร์สออนไลน์นะครับผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเขามาได้โดยตรงนะครับที่ผมนะครับเนาะตอนนี้คอร์สออนไลน์ยังอีก5คนเท่านั้นนะครับที่ได้ราคาโปรโมชั่นนะครับเนาะถ้าแม่น ครบ300คนแล้วนะครับสิปรับราคาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้999บาทนะครับเนาะราคาโปรโมชั่นถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับ ID Line ผมกับ 0879322717 นะครับ 0879322717 หรือว่าผู้ใดสิโทรมาก็ได้เบอร์นี้ล่ะนะครับหรือว่าผู้ใดสิทัก Facebook ผมอยู่ไสนะครับ Facebook ผมอยู่หน้าโปรไฟล์ ช่อง YouTube ผมนะครับกับ Apiwat Nasingkhun เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะสำหรับผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับเอาไว้พบพ้อกันในมื้อหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ ไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ